ปัญหานกไม่ลงหลายๆอย่าง บางที นกต่อมีผลมากนะครับมีผลมากด้วย
ครับ
คืออย่างน้อยนะครับ นกต่อที่ไปต่อต้อง สเต็ปไม่ตาย คือขาไม่นิ่ง
โดดเกาะคอนั้นคอนี้นะครับ
ต้องกระโจนคือล่อ คือมีลูกล่อลูกชนเอาง่ายๆเขาต้องเล่นประมาณนั้น อาจจะร้องมั่งไม่ร้องมั่งก็ยังไหวนะครับแต่ถ้านิ่ง
ครับ
เนี่ยบางตัวนกกลัวนะครับถ้าสมมติ
อ่า
เดี๋ยวเพิ่งขยับแล้วกันสมมติอ่ะ <laughs> ถ้านกป่าเข้ามาถ้าเขานิ่งอย่างเงี้ย
ครับ
โอกาสที่ฟาว กินแห้วเนี่ยเยอะมากนะครับ
อ๋อ อันนี้เรียกนกขาตายนะครับ
นกขาตายคือสเต็ปตายแล้วถ้าเป็นมวยคือก้าวไม่ออกแล้ว แล้วทีนี้เราก็เลยได้นี่แหละตัวหนึ่งที่เราได้ทำเสริม คือไอ้ตัวนี้
อ๋ออันนี้ที่มาเลยครับ
นี่ครับ นี่ที่มาแล้ว
อันนี้คืออะไรครับผม
ทั้งหมดทั้งมวลเข้าอันนี้คือผลไม้ปลอมนะผลไม้ล่อนก ตัวนี้เป็นตัวถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยตอนนี้พี่น้องทั้งทางภาคใต้ภาคกลางนี่ สั่งเข้ามาเยอะนะครับ จริงๆเราก็เลียนแบบมาจาก ผลไม้ธรรมชาติคือเราไปดูจากอาจารย์เก่าๆที่เขาลงเขาเล่นกันอยู่เนี่ย เขาก็จะมีผลไม้ปลอมซึ่งปกติเราจะเห็นพวกเชอร์รี่พวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือของ่ายๆขอให้เป็นสีแดงสีอะไรก็ได้ทีนี้เราก็เลยลองทำมันนี่ดู แล้วไป เนี่ยพวกนี้มันทำให้นกเนี่ยมันล่อให้นกตัดสินใจลงเร็วขึ้น
อืม
คือลักษณะลงเร็วขึ้นไม่ใช่ว่าเขาจะลงตีนกเราคือเข้ามาเพื่อที่จะกิน
ลงกิน ครับ
คือมันจะเปลี่ยนความรู้สึกว่า นกที่กำลังเอาง่ายๆนกเข้ามาไม่กล้าเข้าตีนกตัวนี้แน่นอนแต่เขามาสังเกตการอยู่นานเขาจะเห็นนกตัวนี้อยู่ข้างในแล้วก็จิกผลไม้แถวนี้เขาอาจจะคิดเขาจะเปลี่ยนความรู้สึกว่าอ๋อ
ครับ
อาจจะมีเพื่อนฝูงที่กำลังกินผลไม้อยู่
อ๋อ ครับ
เข้ามาร่วมเพราะอย่างที่เข้ามาเนี่ยอย่างที่ติดไปคงไปคอนอย่างเงี้ยอันนี้คืออะแดปเอาอันนี้ตัวเองใช้ก็เลยต้องทำให้นะแล้วก็จะมี เนี่ยบางทีก็จะทำเป็นช่ออย่างเงี้ยตัวนี้ก็มีหลายท่านที่สั่งไปเหมือนกันตัวนี้ สำหรับท่านที่ มีเสียบปลายเพนียดนะตัวนี้นกก็ลงจิกดีเหมือนกัน คือตัวนี้มันจะช่วยให้นกตัดสินใจที่จะลงเพนียดได้เร็วขึ้น นะครับ
ผลงานมีเยอะไหมครับ ผลงานผลไม้ปลอม
โอ้เยอะครับจริงๆอยากจะทำ เดี๋ยวจะให้แอดมินทำสัก EP หนึ่งที่เกี่ยวกับ ผลงานของที่ได้กับตัวนี้มาเลยนะครับ
ครับ
คือเราเห็นนี่จิกกินหลุดเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
จิกกิน จิกลงกินอย่างเงี้ยจริงๆเลย อันนี้คือตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่แล้วทีนี้ ถามเนี่ยอย่างพวกปากส้ม
อืม
พวกนกเขียวที่ได้มานะครับ คือจากอันนี้
ไม่ได้ลงสู้แน่นอนครับพวกนี้
คือเขาเป็นนกเด็กซึ่งไม่ลงสู้แล้วอีกอย่างคือเขามากับพ่อกับแม่
ครับ ครับ
ปึ๊บพ่อแม่เข้ามาตีแต่ถ้ามีลูกนะเขาจะไม่เข้า
ครับ
อันนั้นคือรู้เลย
อ๋อ
โฉบไล่เฉยๆแต่ว่าเขาจะไม่เข้าใกล้เพื่อที่จะเหยียบเนี่ยไม่
ครับ
แต่ลูกมาแล้วโอ้โทษที โทษทีเห็นอย่างนี้นะครับเห็นอย่างนี้อยู่ แม่บินไปไหนพ่อบินไปไหนก็ช่าง
ไม่ไปนะครับผมเพิ่งได้ปากส้มมานะครับ
ไม่สนครับ นะแอดมินก็เพิ่งได้มา ผลงานนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เยอะนะครับตอบโจทย์ได้เยอะพอสมควรตัวเนี้ย เมื่อเช้าน้องที่ทาง โอ้หลายคนนะครับทางสุรินทร์ทางภาคกลาง ภาคมาทางภาคใต้นะครับบอกว่าตอนนี้คือได้ตรงนี้เยอะได้กับตรงนี้เยอะคือมันช่วยให้ มันล่อ แม้แต่ปลาหลอดนะครับพวกปลาหลอดเนี่ยเข้ากินเลยอันนี้คือ
มีผลงานนะครับผมเคยไปต่อชมพูสวนแล้วติดนกประหลอดนกขอดเนี่ยครับ ลงมากินผลไม้
อันนี้ติดเห็นหลายคนด้วยหลายคนด้วยน้องอะไรนะน้องโยที่อุดรด้วยใช่ไหม
ครับใช่ครับ โยเกิร์ตที่อุดรครับ
โยก็เจอคือใส่ถ้าเป็นพะเนียดอย่างเงี้ยเนี่ยของแอดมินก็จะเป็นแบบนี้เขาก็จะใส่ อย่างนี้เลยเพื่อที่จะให้ลงมาคือเขาเห็นนะเขาจะลงกิน
ครับ
ตัวนี้มันจะช่วย เร่งนกด้วยแล้วอีกอย่างเอาง่ายๆนกที่ลังเลอ่ะ นกที่ลังเลอ่ะจบ
ครับ
นะครับนกที่ ลังเลที่ไม่กล้าอันนั้นคือเขาจบได้เร็ว เพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะกินแล้วอย่างนกที่กำลังที่จะเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะคิดว่าจะเอาผลไม้ไปเพราะว่ามันจะคล้ายๆพวกตะขบ
อืม ครับใช่ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่า อันเนี้ยคือลูกอะไรนะ มันก็มองเหมือนกับ อันนี้มันเป็นใบตำลึงคล้ายๆใบตำลึงแต่เราก็มาทำเป็นอะแดปอย่างเงี้ย
พวง ครับ
ขึ้นมามันก็จะคล้ายๆเม็ดพริกไทยก็ไม่ใช่นะครับ ผลแพ้พารวยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีชื่อแต่ว่า <laughs> ต้องบอกว่าคือตัวเนี้ยอันนี้ก็คือทำขึ้นมาถือว่าเป็นการแบ่งให้ กับพี่น้องไปใช้ดูไปลองดูเฉยๆนะครับสั่งมาทุกวันนะครับพอให้ลูกสาวทำนะครับพอได้ค่าขนมไปโรงเรียนนะครับแต่ก็
ครับ
ทำวันละเยอะเหมือนกัน เลิกเรียนมาก็ต้องมานั่งทำเพราะว่าตอนนี้ออเดอร์วันนี้ก็น่าจะ เกิน30พวงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือคนสั่งไปเยอะ